Oh, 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 oh. You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there. You want my love, you
เมื่อกี้ที่บรรยายไปนะครับเอ่อเกี่ยวกับการเลือกสภาพทำเลในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับและสภาพภูมิอากาศ ของในการ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับต่อไปก็ จะพาไป การ ปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีความเติบโตการเติบโตเป็นอย่างไรบ้าง เชิญครับ
First time and I was like, baby, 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 oh, like, baby, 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 no, like, baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine, baby, baby, baby,
ต่อไปนะครับ ถ้าการปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ ถ้าปลูกมาแล้วต้นก็จะมีลักษณะ ลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นป้อมลักษณะตรงยาวนะครับ แต่เป็นต้นต้นเตี้ยนะครับ ลักษณะต้นนี้ก็อยู่อายุราวๆประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ แต่ลักษณะปลูกใหม่ๆเราต้องควรหมั่นรดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับ ช่วงปีปีถึงสองปีแรกนะครับ แล้วก็เราควรใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยดอกบัวตาอะไรก็ได้ครับ สูตรที่ชาวสวนเขาชอบนิยมกันนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หว่านต้น รอบๆโคนต้นมะพร้าวนะครับ
แล้วผลนะครับแล้วผล
แล้วก็ผลผลิตนะครับ แล้วก็การการเก็บเกี่ยวนั้นก็จะดูตรงทลายนะครับ ทลายของมะพร้าวน้ำหอมครับ เราจะนับทลายแรกทลายที่สองและทลายที่สาม จนไปทั่วจนไปถึงจันจันจันที่จันที่สองนะครับ แล้วก็ดูว่า เอ่อลูกมะพร้าวน้ำหอมนะมีขนาดความพอเหมาะที่จะเก็บเกี่ยวได้หรือยังนะครับ มีความมีความ ใหญ่ที่ คือส่วนมากชาวสวนนะครับ จะมีเซนส์ในการการดูนะครับ ในการ เอ่อดูจากกาบมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ดูจากอ่าเส้นของมะพร้าวนะครับ ที่มีความอ่าไหม้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ความสดครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ ถึงสามารถเก็บเกี่ยว แล้วนำไปส่งโรงงานผลิตได้นะครับ แล้วแล้วก็นำไปแปรรูป ส่ง ออกนอกประเทศต่อไปนะครับ
พี่ครับแล้วงี้เขาเก็บได้ยังเอ่ยอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้นะครับต้องรออีกประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ ถึงเก็บได้ครับ
ผมอยากกินเลยไม่ได้เหรอ
อะไรครับ
ผมอยากกินเลยไม่ได้ครับ
ได้ครับ
อยากกินมาก
แต่แต่แต่พี่ต้องปีนปีนไม่เก็บนะครับ การปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ โดยเราจะดูสภาพดินนะครับ ดินอาจจะเป็นดินปนทรายที่ไหลมากับน้ำนะครับ ครับ หรือว่าจะเป็นดินร่วนนะครับ ที่ผสมกันนะครับ โดยการเราขุดพอเราเตรียมหลุมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ นำมะพร้าวที่เพาะเอาไว้นะครับ ลงมาใส่หลุมแล้วกลบหน้าดินปกคลุมนะครับ โดยอย่าให้รากแก้วแตกแยกออกจากกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของยอดมะพร้าวก็ต้องโผล่จากเหนือดินลงมานะครับ แล้วก็เราก็ควร รดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะครับ โดยพอประมาณนะครับ อย่ารดซ้ำซ้ำมากจนเกินไปจะทำให้รากแก้วของมะพร้าวน้ำหอมตายได้นะครับ เอ่อ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ดูแลนะครับ โดยการอาจจะปลูกพืชแซมเอ่อพืชไร่ หรือผักสวนครัวต่างๆนะครับ ในระยะปีสองปีถึงสองปีแรกนะครับ ใน ใบของมะพร้าวน้ำหอมอาจจะอ่อนอยู่นะครับ ครับ
พบกับพวกเรา มะพร้าวน้ำหอม ในเพจของเราคือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มะพร้าวน้ำหอม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พับปิดไฟสว่างอย่างสวยเธอรู้ดิผมมองอยู่และ after the club what you gonna do จะไหวมันล่ะแฟนไปไหนแล้วล่ะทองหล่อเอกไม่ไปต่อไหนปะครับ People fly all night baby ยอม